สบายดีสบายดีพี่น้องมุทุกขุสุคนเด้อสบายดีพี่น้องทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทย และก็พี่น้องทางต่างประเทศเด้อทุกๆกำลังใจที่ให้ เข้ามาให้กำลังใจสบาเนาะทุก มารับชมบรรยากาศในการเตรียมงานเด้อพี่น้องเนาะกลางคืนเป็น เตรียมงานผูกแขนเนาะมื้ออื่นเช้าอยู่ที่บ้านของสบาใต้เด้ออยู่ทงอยู่สวนนี่มีแต่ป่าแต่ดง
เออเราเรามีกาแฟเราเรากินสบายดี เลือดเราเลย
สิบเอ็ดบ่คือว่านับเบิ่งเจ็ดโต
มันมาเพิ่มเติมอีกสอง
มันมาดิ
เป้า เป้ามันไหลเบิ่งคนบ่พอแล้วไปหาเอามาแต่ใส่อีกเป้า
แม่นเอามาอีก
ไก่ควันสิบเอ็ดโต
เช็ดโลดมันใส่ขึ้น เพิ่นเอาน้อยใส่ใส่
ครบ บ่ได้ครบคนอันนี้ครบครอบครัวเนาะคันครบคนนี่จักสิจักโต สี่ห้าสิบพู้นแล้ว
อืม ปั่น
ทำไมเท้าเหยเห็น
ปั่นส่วนเด้
ต้มไก่ควันมื้ออื่นกับผูกแขน มีหมูมีไก่มีไข่
อืม
สามระดับบ่เฮ้ย
สามระดับเพิ่นว่า
หึ
ได้ตัวไหนจะว่าได้ เอาให้งาม
จานเนี่ยแม่ไอ้อยู่ถึงบ่
ทำตามนี้เพิ่ม
แต่เก่าคือว่านึ่งสมอเยอะบ่เข้านะ มื้อนี้เพิ่งนึ่งสโหดน้อย
เอานี่ใช่ละหมอ
จักแล้วปกติกับไทบ้านเฮานึ่งเสือนึ่งเสือหม้อลงอันนี้เบ้อ
ปล่อยเบี้ย
นี่สะหม้อซ้ำนี่เขานึ่งน่ะเนาะ
อันนั้นแหละ คอยบูจัก
เออของเนี่ยจะเป็นคนนึ่งอันนี้เนาะ
ทำงานห้วยเบี้ย
ก็ปอดโอย
เมื่อวานในให้เขาหนึ่งอยู่
สบายบ้าของพระคุณ
ได้เวียกได้การนะเฮ้ย
ว่าสามโมง
กูนะว่าแล้วเนาะ
คักคักคัก
เนี่ยสบายดีไอวิไอแวะ
กำไรแล้ววัด
นี่ก็มา
ได้หน้าอีแหละนั่นวะ
มาเขาแล้วแล้ว
รับทั้งนั่งรับทั้งนั่งอย่างนี้นอก
อืม
เดี๋ยวเด้ทำแองตำแหน่งกันเลยเฮาล่มเฮาซอย
รับสิบมนุษย์นะ
บุญลั่นเด้มันล่มอยู่
ปกตินี่ ผู้เห็นกาดีเลยมันดุมันมั่นนะนี่ เป็นนะเพิ่งนะผู้เฮ็ดโคมีนะไอเดียผู้เลยวะเดี๋ยวเจอแล้วเจ้าของอันไอเดียนะ เป็นลายผู้บ่น้อย สุกเสมออยู่บ่ นึกเบิ่งดูตัวนั้นน่ะ
เดี๋ยวคันพ้นมันจะเหินละเมยโลด โลกสมอย
ไปละหมดแล้วบ่น้ำเจ้านะ เออนี่เด้อยังอยู่พี่
ยามฝนตกนี่เสร็จแต่ละได้ไปดำนานะเธอ ผู้สู้แดดไม่ได้นะบัดยามฝนนี่แต่ละไปลกก้าหึ่นหึ่น
เดเซิร์ฟมี เฮ้ยบัดแล้วได้จักโลได้จักหม้ออันนี้ได้สามสองสามหอดอยู่บ่ ได้สองกับสามหอดอยู่บ่ สองกับสาม เฮ้ยเอามาแล้วก็อันเส้นอันนั้นนะเส้น อันนั้นเอามาเจ้าอีกแล้วก็เดี๋ยวนี้น่ะฉลาวอีกแล้วก็เลย คือสิหยาบตัวนี้บ่
เราก็เพิ่งมาไว้
อืมเนาะอ่อนหยาบอ่อนหยาบปนกัน
สดในข้างใน
มักขลุ่นใส่เจ้าเนี่ยร้อนยำติดเนี่ย ใส่หลายเพื่อนเลยหากระซ้ำใหม่กันเด้อ ไม่เอากระซ้ำตัวนั้นนะ
หาหาเพื่อกับมีผัน
บนกองโฟมเลยนะ
ไม่แวดไปสิเนาะ
เอาเสื้อให้ถุงงอก
จองอันนี้นะชื่อโตสาวตักแล้วล่ะว่าเฮ้ย
อืมเสื้อ สาวออกไว้ยายออกจากสิ
จอง เดี๋ยวจะล้างไปตักแกงมั้ง
ยายออกมันมันเส้นติดนี่เออเอาถั่วงอกใส่อย่ามันติดกัน
เอาไปไหม แล้วแล้ว เอาลงเพิ่งเลยเธอ ดอกมึงเท่าไหร่วะ มึงสบายบ้างเหรอมึงชูมือจ้าง
เดี๋ยวถ้าเสื้อกระสามตัวมือเขาด้วยตัวนั้นกับไปสาวหน่อยเด้อเด้อกระสามเยอะนะ
อย่างต้องผู้หนึ่งแล้วไปเช้าอยู่นั่นเหรอ
เอ๊ะสิแล้วเหรอนะติ
หมดแล้วบ่ใช่กระสามน้อยนะมาเชิญนำกันแล้ว
หมดแล้ว
เออ
สิแล้วแล้วโอ้โหสมัยมึงเห็นว่ามันลายบ่มึงอยู่ทิมนะ
มาได้อเธอ
เราพูดเนี่ยใส่สนี้
พอสิไปอาบน้ำก็เด้อ
อาบหรอกวะ
มาแล้วก็ไว้
กูจะบึกกินกูกระเมอกูมันกูเป็ด
บ่เด้อเด้อตัวนั้นน่ะ มี มาแล้วมานั่งเผากล้องพวกอมเลยเนาะนั่งเผาแต่มันเฮ็ดแล้วเอามันไปเตาไฟอีดู ไปนั่งเตาไฟอีบุนะ
เช้าเด้อ
อืมจากเหตุเลยค่ะแต่ไปเด่นนะ เห็นน้ำหวานมานี่
แซ่บๆเนาะ
ของหวาน บัวมีเป็นใส่กล่องเรียบร้อย
ว่าอย่าง
อย่างเจ อุ้ยโจ๊ะอีเนี่ยบ้งนะ
เบิ่งจิงชิมก้อนจริงนะ
มันลุกแต่มือเท่านี้เลย
ผมผมผู้เชื่อมตาลกินก้อน
อันประกอบของน้ำหวานก็มี
เก็บไว้เด้อส่งให้หาย
สังคูข้าวรสซอง
นั่นสิจะได้หายอยู่บ่โยยันวะ
สาลีแล้วก็หมักมี่มีหมอน้อยเนาะมี
ยันวะผู้มาเฮ็ดก็อยากหายเบิด
มันด่างแล้วก็มี
ค่อยแล้วสิหายเด้อ
หมักอึเนาะพี่น้องผสมประสานกันนะ หลายอัน
มาเล็บแล้วอยู่บน
หลายอย่างผสม
ขายไว้บ่
ปนคนเลกันเลยเนาะผสมประสานมีหมอน้อยพร้อมสบาย
ขายไว้บาทหนึ่งกินบ่
ยองหมอน้อย
ตอนนี้มันทำได้เนาะ
นี่ว่าเออจับหมามันมาใส่ให้กันตัวนี้ค่ะ ถ้าโมจะกินมักมี่พอทอช้า
แซ่บ
โอ้มันมีมันแซ่บ
โอ้ยนี่นะก็มีข้าวโต้นี่เจ้าก็เอามาโก้อันนี้แล้วก็จึงตักเอาไปเสิร์ฟเดี๋ยวเลยอันนั้นมันอันเดียว
อุ้ย
สลีกับมังมี
มันละแซ่บ
คนกันซะก่อนเนาะ
อืม
เจ้าก็ได้บ่
เขาจะกินอันเดียวนะบ่
เอาเอา
กินหลายสีแม่
ไม่ชอบ
มีเฮาเรากินแล้วต้นมันมีโลไว้ไว้เนี่ย
ไม่ใช่ มันเลยมี
เกี่ยวลงรถเลย
รอแล้วก็แล้วไปเขียวลง
ชอบกับเอาไอ้ตัวมันมีก็ยาวเฮ้ย
เขียวลงลงเด้อลง
เฮ็ดซ้ำแลมอยู่เพราะว่ามัน
เอากระบอกเอาแนวไหนละทงหนึ่งจงชอยัง
กูอุตส่าห์มานั่งเผาหัว
เออบ่เฮ็ดเอาเองเนาะกะทิกับน้ำตาลกัน
นี่เด้โอ้ยบ่ยาก
มันก็มีแซ่ บ
ทงทะเลก็ว่าสุน
มันก็บ่ร่วมหมู่แหละ
โลโลละอัน
บ่ร่วมกับยานะ
โลเทโลกะลิ
โลสิบหาบอหรือโลเช้า
บ่
โอ้บ่ได้แล้ว
สิบแปดมันหินนะย่างปีใหม่เลย
เอาโลเช้าเชีย
เออ
ข่อยเงินเชนเพอเนาะ
อืมเป็นเฟยยังสามสิบ
ปัดข่อยซื้ออยู่ชิโนโลซาวเขาบอกข่อยซื้อโลซาว
ขอยก็อยู่ในนครแกจอนแถวโรงงานของ
เออ เจ้าอยู่ใกล้โรงงานโลสามสิบ
ก็ได้สามสิบ อุกเด้ยังวะ
วันนี้ห่างกันเวลาที่เอาไปซื้อเอาไปซีโนพูด อ่าขี่รถออกไป
เออแล้วก็ไปสร้างมันสวรรค์เอาไปแบบนั้น
ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันออกไป
กระตา
แล้วว่าเดี๋ยวนี้นะ
โยกเขามาเขาก็ยกเข้าแล้วก็ยกน้ำหวานเข้าแล้วว่ะ
เนี่ยเอาโลแล้วเฮ้ย เมื่อน้ำร้านก่อนโล
เอาไปอิ่มอิ่มเพราะอะไร
เออก็กินไป
เอาแล้วลาบชิ้นข่อยก็บ่หมดแล้ว
เรื่อยๆ
แล้วก็มา
กินหวานก่อนนะ
อยู่นั่นมันก็ไม่ได้หมดแล้วน้ำหวานน่ะ
ป้าด
อ้าวเจ้าบ่บี
เจ้าย่านมันบ่เบิดบ่
มาแล้วเขายังไม่แค่กินนะโหย
แปลกอยู่บ่
เขาน่าจะให้แขกนะ
เออเห็นบอกเออครับบี
เขามาแล้วเขายก
น้ำเค็มบ่หรือน้ำหวานสิ
เปื่อยละ
ซิมดูมี
กะทิให้ยอดที่สวยบ่หรือสองลงนี่
ตอกลงโลดอยากดูยอดพอ
ใส่เลยแล้ว อืม
มาให้ข่อยถอก
ซิมซิมก่อนมี
ค่อยหมักได้สิ
ใส่โบ่งนะ
แซ่บ
น้ำลายบ่
ไปกินมามาลูกกินมาก่อน
ยังจาง เอลิซา
มาตัวนี้ลงจังแซ่บ
อืม
ถ้าเบิ่ง
แม่น
เอาตัวนี้ลง
แม่นแล้วเนาะ
แม่น
บ่อยากหวานเนาะ
ซีมยังหลายเถื่อบ่เบิ่ง หนึ่งสองสาม
อืมสีสั่นก็บ่สั่น
เอาเจ้าซีมบ่ใส่ตัวนี้
โอ้ย
โยแต่ว่าคันมันมันแล้วมันแซ่บบ้านคำนี้พอด
หีวานพอดีแล้ว
อื
อืม
สนะ
มนี่นางเฮ้ยดำๆนี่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 
ใบ หมด
ธรรมศาสตร์บ้านนา
ตายังเห็นอยู่ได้
ของ ของ
ป้าเห็นว่าสั่นก็จนเป็นฟอดแล้วสู
แซ่บ
อ้าว
นี่สั่นแล้วก็จนเป็นฟอดเป็นฟอง
เออตักโลดคันคันมันบ่หมดละข้างขึ้นใช้ไพ่โลดเด้อ
ซีมดูมันนี่
เอา
เอาคือเห็นนั่น
หมดมันจะไปใช่บ่หมด
มันไม่เหลือมันไม่เหลือ
ก็สิว่าก็สิว่าข้างขึ้นใช้ไพ่มันสิบ่
โอ
ตักไม้ตักไม้ลูกมันไม่เหลือด้วย
้ อ่ะเขาล้นตักเดียวไรเถื่อเลย
แซ่บแล้วตักเลยไปเลยนะอ่ะ
น่ะ
แซ่บแล้ว
รสชาติคนละอันเลย
ตักคนละ เรื่องคนละ
ต้องย่องเลยซาเด้อ
นี่นี่
ได้ย่องละ
บอกแล้วจุดเจ้าซีบลงไปยังไม่ใส่ตัวนี้
พอไรพอ พอ เอาลูกไอ้มันกิน
เสียงฟ้าดังตึงตึง
แซ่บ
เป็นดังไง
กันยัง
เจ้าตักเอามันอันนั้นเด้อน้องหมี
โดยอุกใจเด้เขาสูบแบบนี้นะ
ตอน มาเอ้ยตักให้มา น้ำหวาน ห่านได้นี่
ห่านยายหมี หมุนเวียนหมุนเวียน
ไปพุ่นมานี่ไป
สวัสดีกัน
เกาเหลาเกาเหลา
ก่อนแล้วก่อนแล้ว
ยูทูบเบอร์มาเด้อ
อ่ะ เข้าเด้อ
แซ่บๆกินยังทางนะ เห็นยังไหมเท้า
ตำมะฮุ่งตำมะฮุ่งนี่
อ๋อแต่มา
จวดจวดก่อนนี่
เออแซ่บๆเด้อสิมากินน้ำ
แม่นได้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  ตำเองแซ่บเองนี่ มาเด้อมาเด้อ
เออ
จะมาเล่นเด้อ มาเล่นเด้อพี่
มาเล่นอยู่พุ่น
เชอ
แซ่บบ่ไหมเท้า
แซ่บแซ่บ
นี่เออ
แซ่บลูกหวาน
กินยัง
แซ่บ บ้านเฮาแซ่บแซ่บแห้ง
พูดพูดเอาคืนทางเหนือ
เอ้ยพาแล้วอย่างนี้นั่น ทางนี้นะพอแล้ว
เก็บภาพค่ะ แล้วเลยตักแล้วเลยเฮ้ย
เรียบร้อยแล้ว แต่พี่น้องใหม่
หยุดนะบ่ได้นี่นะคนนะหยุดมาแล้วบ่
แต่ก็เลยไม่เข้านะ
มิได้เซอร์สมองมาเกาะนะ เฮ้ยลาบหมูเขามิได้เซอร์มาเกาะแม่นบ่ ปลา
ใต้มันเขาพี่
มาเกาะแล้วแซ่บ ตักลาบ
วางนะผู้เดียว
ผู้เดียว
เออเฮ็ดแบบเกาเหลาบ่นี่นะ
เป็นแบบเกาเหลา
บักพริกเด้
พอบ่ได้ใส่ บ่ใส่
โอ้ธรรมดามีกระเทียมเจียวเด้อใส่เด้อ นะ บ้านนี้เขา
นี่แกงทักกับเขาบ่ได้กินนะเฮ้ยเสิร์ฟแล้วเอามาแต่เสิร์ฟนั่นแล้วนี่
เขาเสิร์ฟอยู่บ่ล่ะ เสิร์ฟอยู่บ่
เอามาแต่เสิร์ฟนี่
พักก็เสิร์ฟเสิร์ฟเป็นธงเป็นธง ใส่เป็นธงแบบคือห้านขายลาบนี่เนาะเฮ็ดคือห้านขายลาบเนาะนี่โถ้ยนี่
เจ้า
คุณนี่น่ะนั่งหายพักคุณนะ
เออ ผักงามจะได้
เออนั่งขายพักอยู่ทางนั้นกับแผนก
ผักธรรมชาติบ้านนา
อันนั้นกับแผนกเพออันนี้นะ
ไม่ได้
แผนกแนกจกเข้าเออห่มเข้าเข้าเลยบ่นี่นะ จกลายโพดเนาะ <laughs> มีลายเหมือนกันมีพอกินบ่ ใส่ถุงยางในบ้านเฮานี่โอ้ย มีได้ติบเข้าแล้วก็มีเสื้ออีกกล่องโฟมนะกล่องโฟมอันตรายกว่าถุงยางว่ะเพิ่นว่าถุงยางอาจสิขายกว่ากล่องโฟมก็เลยเสื้อถุงยางเอาอันนี้นะ ผู้ไทยบ้านนาใต้นะฮะ เพิ่นบ่ เต็มเลยบ่
พูดพูดไปเอาวงนั่นนะข้าวหนึ่ง
อันนี้นึ่งข้าวงานนี้ผัดเสื้อโหดน้อยเนาะ อันนี้ได้สะ จุผักนะแล้วแล้วจุผักซินผักไข่นะอันนี้นะ ป้าเต็งบ่อนกวางขวางโอ้โหเพิ่งเอาแต่เช้ากันตำหุ่งนะ
มาหุ้งมาหุ้ง อ้าว
บ่อนกวางขวางนะก็มีเสื้อเนาะเต็งนะเสื้อตั้งน้อยๆน้ำหวานนะมาตักสู่กันกินเด้อ
มันจ้วบเลยนะมัน แบบนี้มันแซ่บ
น้ำหวานไอ้เนี่ย
เออ
ตักมาอืม เนาะผู้เริ่มมักอะไรก็กินอันนั้นแม่นบ่
หวานกินหวาน
โคมี่เด้มาแล้วโคมี่นะ
เขามีกินแต่เช้า
ใครจะลุกได้นะสาว
ได้ลง
ขอว่าเอ้ยเจ้าแมวนี่เด้อมื้ออื่นนี่มาไม่ได้ระวังรถแล้ว ค่อยสิไหมมันผู้แหนไป
ไปไปมันอยู่ห้องเนี่ย
ฝนตก ฝนตกบล็อกตอกแตกในหนึ่ง
คนเช้าจำทิพย์ร่วมกันได้สามเม็ด
เออ รวมกันได้สามเม็ดอะโกยลูกเพื่อกินตำหุ่งอันนี้นะเพื่อยังคักแกกินแต่ตำหุ่งบ่เลย เพื่อยังเออกินตำหุ่งว่ะ ไป หย่อผักเข้าหย่อผักเข้าก่อนป้าอากาศเป็นเจอคักเนาะเย็นดีแบบนี้นะ โอ้ยกยก
ยกเลยเด้
เออยกเลยบ่ <laughs> เสื้อโคมี่เขามาให้กินอยู่นะ
เออ
เออเออ
อย่างนะ
อ่าเป็นแค่ วี ไอ พี บ่มื้อนี้น่ะนั่งโต๊ะเฮ็ดงานผู้ชายเพิ่งเซิงอยู่
แค่ไป
จางบ่น้ำหวานน่ะแซ่บอยู่กับนี่ที่ชม
แซ่บแซ่บแซ่บ
พากันเว้ากับมีมีแซ่บกะติกันหลายคนเด้อ คุณสาวเสริมล่ะสมอยอยู่ว่ะมื้อนี้มีเจ้าจะมีหมาเฮ็ดโคมี่นำค่อยจักจักสูตร จักจักสูตรจักจักสร้างเด้อมื้อนี้ก็ได้
แซ่บแซ่บ
สร้างกะตีเด้โคมี่นี่ บ้านนี้มีงาน
นี่เคยน้อยนั่นยืนลุ่มนี่จน
เฮ็ดผ้าขาวลุ่มล่างบ่นี่
เออโจ้ยมอประเดะจริง วันนี้ยังไงใส่ศูนย์
เจ้าเนาะอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศในการแต่งอยู่ครัวกินเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่เฮือนผูกแขนอยู่เขตชนบทของ ลาวเฮาเด้อคือบ้านจำบ้านนาใต้เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันเด้อพี่น้องเด้อขอขอบใจผู้ที่เข้ามารับชมเด้อบ๊ายบาย